นำน้ำหมูน้ำแม่นลงกันไปแล้วนะครับนะครับ
ตัวตัวประมาณสองโลได้ไหมวิทย์ผมเห็นมันวิ่งมาเลยอ่ะ
ถ่ายขำๆ กัน
เหรอ
อืม
ใช้ข้างใช้ข้างตัวกินเหยื่อเปล่า
ใช่ครับตัวกินตัวกิน
ไม่ไม่ ผมเห็น
<laughs> มา
เรือเนี่ยผม
ผมเห็นปลา
ลื่นเลย
ไม่เห็นอ่ะ
วิ่งมาดูดเหยื่อวิทย์เลยอ่ะ
งงเลย ข้าง
ติดข้างมา
มันบิดฟ้ามันบิดฟ้า ของอร่อยไง
<laughs>
ฟาวเหรอ
สี
เอาดิโห
สีอะไรพี่
ปลาตัวนิดเดียวแหละแต่ว่ามัน
สีส้มเหรอเหยื่อ
มันแบบสู้น้ำอ่ะ
นี่สีนี้ เมื่อวานวิทย์ก็ตีกินสีนี้แหละ
อืม
ทีนี้แหละก็รู้ว่าผมกินถึง
อ๋อซาดีนเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยหมูฟ้า นะ
เข้าปาก
เกี่ยวแก้ว
เกี่ยวแก้มมา
รอแล้ว
โอ้ยถ้าปลาจะเกี่ยวแก้ว
เนี่ยปกติเราตกไซส์นี้แหละวิทย์
อืม
ไซส์โลกว่าเนี่ย โคตรใหญ่
โชว์หน่อยครับ
ทำไมเราไม่โดนกันเลยสองคนเราเนี่ย
ไลครับพี่ทัตติไลโอ้โหทัตติไล
อืม โอ้ยคันฮัตติไลท์ครับผมคันฮัตติไลท์
โอ้ โหโหเสียงตอนนี้เสียงตอนนี้ใจคอ
ฮัตฮัตติไลท์โดนกดครับ
โหดร้าย
ไลท์เลย ฮัตติไลท์
เด็กเด็กตอนกูเมื่อยอ่ะ
ฮัตติไลท์ไลท์เกม
ใจมันจะได้ใจ ได้ใจเลยนะเนี่ย
ได้ขา
เฮ้ยไซส์ไซส์สวยนะ
เดี๋ยวไปตั้งหัวเกาะใหม่เลยนะตีให้ละเอียดอะไรเงี้ย
โอ้โหสวยเว้ยไซส์สวยเว้ย อือหือ
ไอ้ยาสาวกว่า
สองได้แล้ว อืมขึ้นมาแล้วมงกับมง โดนปลายาวเหรอ
จะกัดสายไม่ใช่หรอก
กัดสายมันจะหลอกมันวนจะกัดสาย
กัดสายเห็นอยู่
เออ เล้งเต้นระบำ
แน่
เรียบร้อย
มึงตาย
ปลายาว